มื้อนี้สิผัดเผ็ดปลาไหลสู่กินเด้อครับ นี่ครับเครื่องปรุงเรา ใบกะเพราแหล่ อันนี้กะเพราแหล่เด้อครับนี่บ่แม่นกะเพราขาว กะเพราแหล่มันสิหอม หอมคักกว่ากะเพราขาว พริกไทยเม็ด ข่า หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง ใบมะกรูด ตะไคร้ นี่แหละครับ เครื่องแกงเรา ไผอยากใส่กะปิก็ใส่กะปิจักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยเอาไปตำครับ เดี๋ยวไปเตรียมปลาไหลก่อน เดี๋ยวรอปลาไหลก่อนเด้อครับ
เอาปลาไหลมาล้างเกลือออกดีดีก่อนเด้อครับ นี่ครับ คั้นออก รูดออกดีดี ล้างออกดีดี ล้างเมือก คั้นเมือกออกดีดีครับ จากนั้นก็ไปหั่นเป็นตอนพอดีดีคำครับ นี่ครับ สับ สับหั่น เอาตอนบ่ต้องใหญ่ต้องน้อยหลายดอก แต่ถ้าผู้ใดบ่มักก้างมันก็เอาก้างมันออกก่อนโลด เพราะว่ายามกินมันค่อยเอาออกง่าย เสร็จแล้วเราก็มาตำเครื่อง พริกไทยเม็ดก็ใส่ลงไปนำ นี่ครับ ตำแล้วได้หลายเติบอยู่เด้อครับ จากนั้นก็มาเบิ่งเครื่องปรุงเราครับ นี่แหละครับ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันพืช ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว รสดีก็เตรียมมาจักหน่อย ลูกโดด นี่ครับ ลูกโดด ใบมะกรูดฉีกเตรียมน้ำไว้ท่าหยอดแก้วหนึ่ง อือ เบิ่งปลาไหลเราได้ ได้หลายอยู่ นี่ครับ ไปดังไฟเลยครับบัดนี้ นี่ดังไฟแล้ว ไฟโฮง ไฟเป็นถ่านแล้วก็ตั้งกระทะน้ำมันใส่โลดครับ ผัดจั๊วจั๊วโลดบัดนี้
เสียบแล้วใส่น้ำปลาพอดีเลย ยอด นี่ครับผัดเผ็ดปลาไหล ลูกโดดหลายๆแต่เครื่องแกงกับเผ็ดแห้งแล้วใส่ลูกโดดเข้าไปอีก อืมเด็ดครับไปครับตัดครับแซ่บๆครับ อืม หิวข้าวอะ เอามันแบบ สะใจไปเลย อืมตอนนี้ไหมหน่อย ฮ้อน อืม พอดีครับ แบบ กะเพรามันหอมครับ อืมพริกน้ำปลา